เรามีนัดกับผู้หญิงสวยๆคนหนึ่งนะคะ
ไม่เคยใกล้ชิดกับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยขนาดนี้มาก่อน
เอ้า เป็นการตั้งใจนั่งชมเมืองจริงๆ
มองเห็นสองข้างทางเนี่ยเป็นวิถีชุมชนที่เขามีชีวิตจริงๆอยู่กันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ กลมกลืนมากนะเหมือนกระถางต้นไม้เลยอ่ะ โหนี่นั่งอยู่ในห้องเนี่ยนั่งมองเนี่ยค่ะบรรยากาศเพลินมากเลยนี่ขนาดกลางวันนะเนี่ยพี่ดูดิ
อืม
ที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่ไอชอบมากๆคือในเรื่องของอาหารในเรื่องของบรรยากาศ
อืม
ร่วมเดินทางโดย เมืองไทยประกันชีวิต
วันนี้เที่ยวไป Like a Local นะคะพามาอยู่แถวนี้ค่ะสีลมนะคะซึ่งเป็นหย่อมย่านที่โอ้คลาคล่ำไปด้วยตึกรามเต็มไปหมดเลยนะคะเป็นหย่อมของธุรกิจแต่ว่าที่นี่มีความพิเศษค่ะเพราะว่าไอมีนัดรับประทานอาหารกันค่ะ แต่รับประทานอาหารแบบเที่ยวไป Like a Local ก็ต้องไม่ธรรมดานะคะเขาบอกว่าทานไปวิ่งไป Like a Local จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามีนัดกับผู้หญิงสวยๆคนหนึ่งนะคะซึ่งนัดเอาไว้ไม่รู้แกมาหรือยัง
เฮ้ยทางนี้
ถ้าพูดถึงอาหาร
ทางนี้ โอ้โห ไม่เห็นเหรอสวยขนาดนี้
สวัสดีค่ะพี่แอล
สวัสดีจ้า
พี่แอลหมูหวานไม่ได้เจอกันนานมาก
ใช่โอ้โหเนี่ยทำไมเนี่ยผมทรงใหม่ละ
ลังใหม่พี่ลังใหม่
อ่ะสู้กันได้ไหมนี่ก็อีกลังนึง
<laughs> คือ ถ้าพูดถึงเรื่องกินต้องบอกว่านี่ต้องคนนี้เลยค่ะ expert มาก
หมูหวานชวนชิมขอราย่งานตัวค่ะ
ใช นี่
วันนี้จะพาไอเนี่ยไปกินแบบไม่ธรรมดาเป็นภัตตาคารเคลื่อนที่ เขาทำรถออกมาเนี่ยหรูหรามากๆเขามีทั้งหมด4รอบแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยบริการ2รอบ
อ๋อ
นะคะก็คือรอบ lunch กับรอบ Sunset Dinner Welcome Drink เบาๆมี
อ๋อ
snack อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใครมากันสองคนกับแฟนก็นั่งตรงนี้ได้หรือถ้าคุณมาคนเดียวคุณก็นั่งตรงนี้คนเดียวได้นะแล้วแต่คุณเลยนะคะ แต่ว่าในช่วงอย่างนี้เนี่ยเขาบริการแค่16ที่เท่านั้นดูนะดูนะนี่ รับแสงเห็นไหม
ได้ข่าวว่า อาหารมาแล้วล่ะ
เขาเรียกออเดิร์ฟแรกเรามาถึงจุดนี้พอดีเลย
เยาวราชค่ะ
เยาวราชแล้วก็มองไปเนี่ยข้างล่างมีอะไรรับประทานน่าทานมาก
โอ้โหเกาลัดเยาวราช
สวัสดีค่ะ
เมนูแรกค่ะ
โอ้โห อันนี้คือ
กระทงทองและม้าฮอค่ะ
กระทงทองกับม้าห่ออุ้ยสวยอะน่ารัก เห็นไหมเราต้องทำพิธีก่อนพี่
ทำพิธีเช่นกัน
ซึ่งเราอยู่เยาวราชแล้วเนี่ยเฮ้ยเราต้องกินหน้าร้านทองด้วยเพราะเป็นกระทงทอง
โอ้โห
นี่
perfect
ถ้าเรามากลางคืนถ้าเรานั่งรถคันนี้กลางคืนน่ะคิดดูดิ
โอ้โหสีสันเนี่ย
ใช่
อย่าบอกเลย
เฮ้ยคลองโอ่งอ่างอ่ะ
สะพานภาณุพันธ์
ค่ะ
สวยเนาะ
กลางวันนี่เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยตรงนี้เป็นครัวที่เราทำแบบจัดเตรียมอาหารตรงนี้เลย
เราใช่ค่ะเราอาหารก็จะอยู่ในตู้โอเว่นร้อนๆนะคะแล้วเราก็จะออกแต่ละคอร์ส
อ๋อ
run แต่ แต่ละคอร์สค่ะ
อ๋อเป็นเซตๆขึ้นมา
ใช่ค่ะ
แล้วมีแอบบอกว่าเพลินไหมแบบมองวิวไปด้วยแล้วทำไปด้วยเนี่ยใส่อะไรเกินเลยแบบนี้ไหมคะ
อ๋อไม่มีค่ะเพราะว่าลูกค้าแต่ละรอบเราจะใส่ใจทุกรายละเอียดของงานไม่ค่อยได้มอง
อ๋อไม่เคยมองข้างนอกเลย
ไม่ได้มองเลยค่ะ
พี่เห็นขอบใช่ไหม
เห็น
ขอบแก้ว เขาว่า
อือหือ
เลียได้เลยอ่ะ
ไม่ต้องเลย นี่มันน้ำผึ้งนี่
โอ้โหภูเขาทอง
ไม่เคยใกล้ชิดกับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยขนาดนี้มาก่อน
เอ้า
ส่วนมากจะอยู่แถวสนามหลวง
เอาเหรอ
เรียกบ้า
ฝรั่งน่าจะชอบนะพี่นะ
ใช่คนไทยยังชอบเลย
ขนาดเราเนี่ยมันได้อิ่มอร่อยได้เพลิดเพลินกับบรรยากาศอย่างจริงจังด้วยนะ
อืม
โอ้โหดูจานนี้ค่ะพี่งดงาม
เป็น appetizer อีกจานหนึ่ง
ค่ะ สลัดปลาหมึกใช่ไหมพี่
อืมโอ้โหแต่งมาซะแบบดูเป็นอินเตอร์เลยอ่ะเป็นปลาหมึกชุบเกล็ดขนมปังทอดกรอบมะม่วงเนี่ยซอยหั่นละเอียดปานีตแบบฝีมือชาววังเลย
มะม่วงแล้ว มีใบมะกรูดด้วยค่ะซอยแบบเล็กมากหอมอ่ะ
อ่าอุ๊ย
นี
เฮ้ย
่ ป้อมพระสุเมน
นี
โอ้โหนี่เราทานยำนี่หน้าป้อมพระสุเมนน่ะ
่ ว้าว โอ้โห เขามีอะไรกินกันบ้างน่ะ
พี่แอล
ฮะ
ก่อนจะไปถึงข้างล่างบนนี้
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ตรงหน้าพี่อร่อยมากพูดเลยว่า
โอเคโอเค ค่ะ
น้ำยำรสชาติดีมาก
อืมเคี้ยวใบสะระแหน่ลงไปหอมมาก
ใช่ไหมใบสะระแหน่หอมแล้วก็ไอใบมะกรูดเล็กๆอะหอมมาก
อืม อืม ครบเครื่องสมุนไพร รสมันจะกลมกล่อมนะไม่มีอะไรโดด นะ
โอ้ยดูมุมนี้
โอ้ยมุมนี้สวยอ่ะ
ไม่เคยเห็นตอนเราขับรถมาเนี่ยรถเราก็เล็กๆเนาะรถเราก็เตี้ยๆแต่พอนั่งรถสูงแบบนี้ดูสิพระบรมมหาราชวังแบบมุมนี้สวยมากพูดเลย
เอาอันนี้มา อืม โอ้โห
วิวมันพาโนรามากกว่าที่เราเคยเห็นอะ คือจริงๆแล้วไม่ได้เรื่องใหม่สำหรับเราเลยนะ
ใช่เพราะเราก็ผ่านมา
แต่เราว้าวตลอดทางอะ เมื่อสักครู่เราผ่านศาลหลักเมืองมาด้วยนะคะก็จะให้เราไหว้ได้บนรถเลย
ศาลหลักเมือง ค่ะ แล้วก็จะมีคนนำพวงมาลัยไป
ใช่ใช่ใช่
วางไว้ให้เรา
ไม่ใช่แค่นั่งรถผ่านนะพี่แอล เขาก็ยังแบบจอดให้เราได้ถ่ายรูปอะภาพสวยอะดูดิ ด้วยความที่ฟิล์มอย่างที่บอกเขาลงทุนรถลงทุนฟิล์มมาตั้งแต่ต้นดังนั้นเนี่ยคุณจะถ่ายภาพแบบไหนก็สวย
อ่าฮะ อ่า
ฟิล์มมันใสมาก ซุป
ว้าว
อ๋อแต่เป็นสไตล์ซุป
ของกะทิ
อันนี้เขาตั้งใจทำให้มันแบบเบาๆ
ไหล
light ๆให้ไปดูเป็นซุปเราจะได้แบบ เหมือนดื่มด่ำกับต้มข่าไก่แบบซุปได้ อันนี้เป็นหนึ่งไฮไลท์ค่ะพี่แอล
ๆค่ะ
ตรงนี้คือเขาเรียกว่าสะดือเมืองนะคะเสาชิงช้า
โอ้ยเห็นทั้งเสาชิงช้าเห็นทั้งภูเขาทองเลยอะ
ใช่ ใช่ นี่ต้มข่าไก่ กับมุมนี้นี่ นี่โอ้โหเป็นไงล่ะ พาเข้ามาในย่านใจกลางย่านแบบชุมชนในย่านของการใช้วิถีชีวิตยังมีไกด์บอกเล่าเรื่องราวให้เราได้รู้ด้วยว่าหย่อมย่านนี้เป็นอะไรเนี่ยย่านเนี้ยถ้าพี่อยากจะซื้อปืนสักกระบอกเรียนเชิญเลยนะคะนี่
ไม่รู้จะเลือกร้านไหนดีเต็มไปหมดเลย
พี่ซื้อได้ยิง
ซื้อปืนฉีดน้ำอ่ะ
พาหุรัตมี
อ๋อเหรอ
<laughs> ถ้าเอาฉีดน้ำเดี๋ยวไปตรงนู้น
ศาลาเฉลิมกรุง
เคยมาดูโขนนี่โขนไทย ตรงหน้าเราพี่สวยงามมากค่ะเมนคอร์สสำหรับหมูหวานก็ต้องซี่โครงหมูค่ะ
ค่ะและเป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิวด้วยโอ้โห นี่
มันหอมมากพี่หอม
หอมซอสบาร์บีคิวใช่ไหม
ใช่หอมซอสบาร์บีคิวมากเลยค่ะ พี่แอลเขาอิน เขาคิดแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะเลือกเพลงไหนที่เวลาจะขอแต่งงานขอผู้ชายแต่งงานจะเลือกเพลงไหน วันจันทร์วันพุธเพราะว่ามีหลายคนเขาต้องเลือก
เดี๋ยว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 ได้ยินนะ เดี๋ยวเถอะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าถนนพระรามสี่ไปดูความเขาเรียกว่าความซีวิไลบ้างแหละ
โอ้โหแบบถนนโล่งเหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยอ่ะอือหือ
อ๋อคือเขามีการแบบขับ survey ก่อน
อืม
ว่าแต่ละช่วงเวลาเนี่ยถนนแต่ละเส้นเนี่ยช่วงเวลาไหนที่ดีที่สุด
อ๋อ
รถน้อยสุด ไฮโซมากเห็นไหมเป็นความศิวิไลไปแล้ว พอลอดปุ๊บเราจะเห็นประตูสู่เมืองใหม่ทางซ้ายมือเนี่ยไหว้พระพนมรูปก่อน
ว้าว
กราบท่านค่ะโอ้ยสวยมากอ่ะไม่เคยเห็นมุมนี้จริงๆ
ขอเป็นบัสโฮสเตสได้ไหม สมัครงานเลย จะได้ดูทุกรอบทุกวัน
ร่วมเดินทางโดย รถยนต์ MG
มันม่วงและซอสซัฟฟรอนนะคะ
สีสัน
โอ้ซอสซัฟฟรอนนี่ ทำไมถึงเสิร์ฟอันนี้ณเวลานี้
เพราะ
เพราะเราอยู่ในย่านที่แพงที่สุดแล้วอาหารจานนี้ต้องบอกว่าแพงมากซอสยาฟรอนเนี่ยเขาบอกว่าซื้อมากิโลละแสนอะกินบนถนนเส้นนี้
ถนนวิทยุค่ะ
เพราะถนนวิทยุเนี่ยเป็นถนนที่เรียกว่าเขาขายเป็น
ตารางฟุต
อ่ะขอชิมก่อนนะยะซอส
ซอสยาฟรันนะคะ
เดี๋ยวก่อน
รสชาติเป็นเยี่ยงไร
มันมีความหอมมันนะแล้วก็มีขมนิดๆแตะปลาย
ชอบมันม่วงบด บีบมะนาวนิดนึงดีกว่า
เฮ้ย อย่างที่พี่เอาว่าจริง มันม่วงอ่ะมันหวานมันอร่อยเข้ากับ ซอสใช่ไหมคะแล้วปลา
อืม
เหมาะกับกิน
อืม
ในย่านนี้แหละถูกต้องแล้วค่ะ โอ้โหเราเดินทางมาถึง จานสุดท้ายของเรา
อือหือ
คือข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมะม่วง อินเทรนด์สุดๆเลย
ใช่แล้วก็มีเครื่องดื่มชากาแฟนะคะคุณก็สามารถเลือกได้ใช
ค่ะ อืม เลือกได้
่
อ่าฮะเป็นไงบ้างไอรู้สึกยังไงบ้าง
คื อต้องขอบคุณนะที่พี่เอาชวนมานี่นะเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่า มันที่เดิมอ่ะ เราผ่านบ่อยๆตั้งแต่เด็กด้วยนะตั้งแต่เด็กจนโตนะ
อืม อืมอืมอืม
เฮ้ยแต่วันนี้มันคนละรสชาติอ่ะ
อ่า
วันนี้มันพิเศษมากๆนะ
ใช่
กับรถแบบบัสรองคันนี้นะคะแล้วที่สำคัญ1,000 กว่าบาทนี่คือถือว่าถูกมาก
อือฮึ
กับการบริการกับรถกับอาหารก็ถ้าใครอยากมีประสบการณ์แบบพรีเมียมแบบนี้นะคะขอเชิญ Bangkok Restaurant คันนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาเป็น Thailand Premium Gourmet Coach ที่คุณจะต้องมาให้ได้สักครั้งหนึ่งเลยนะคะพูดเลยเชื่อแล้วเชื่อว่าถ้ามาครั้งเดียวไม่พอเดี๋ยวมาอีก
ใช่อย่างเราจะต้องมาอีกแน่นอน
เดี๋ยวเราจะมาอีกแน่นอน
นะคะเพราะว่าเราจะต้องมาอีกแน่นอน
แน่นอน เรามาต่อค่ะตะกี้นั่งรถบัสวนเรามานั่งเรือวนกันค่ะ ชุมชนอะไรนะพี่
อ๋อเป็นชุมชนคลองมอนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเห็นบอกว่าเราจะนั่งเรือเนี่ยเข้าคลองมอนแล้วก็ไปออกคลองบางหลวง เพราะว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมในศาลาอรุณที่เรา จะมาพักคืนนี้ด้วยนะ
อ๋อ
เพราะว่าเขาอยากจะสนับสนุนชุมชนนะคะช่วยเหลือชุมชนด้วยการชักชวนนักท่องเที่ยวคนที่พักที่โรงแรมเนี่ยมาทำกิจกรรมนั่งล่องเรือกันค่ะ แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็จะมีวิถีชุมชนแบบนี้มีเสน่ห์แบบดั้งเดิมเนาะมาดูแบบนี้เนี่ยนึกถึงย้อนยุคไปถึงยุคที่อังสุมาลินเลยอะ
อืม
แบบว่าบ้านเรือนเก่าๆแบบนี้บ้านไม้อะนะแล้วก็อังสุมาลินก็ว่ายน้ำจับกุ้
อ๋อ อืม หลัง
งแม่น้ำ
ไหนโกโบริเขาปีนขึ้นไปอะคะหลังไหน
เดี๋ยวเล็งแป๊บนึงนะคะพอดีฮิเดโกะก็จำไม่ค่อยได้
นานแล้วไงมันนานแล้ว
ไม่มีไฟแดงนะคะขอแยกนี้ อุ้ยเหมือนเวนิสเมืองไทยเลย
ก็เข้ามานี่เลยนี่คลองบางหลวงแล้วเดี๋ยวเราเดินดูตรงนี้เดินเที่ยวเล่นไปดูชุมชนของเขา
อ่า
ถ้าเป็นวันหยุดนะคะตรงนี้น่าจะเป็นในเรื่องของข้าวของที่ชุมชนชาวบ้านนำของมาขายเนี่ย ตลอดสองข้างทางเลยเป็นไงบ้างพี่เอา
อะไร
เป็นไงบ้าง
โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยอ่ะอยากจะอยู่ที่นี่สัก3 ชั่วโมง
โอ้โห คือพี่เอาดูกลมกลืนมากนะเหมือนกระถางต้นไม้เลยอ่ะ เหมือนกระถางต้นไม้เลยอ่ะดูดิยืนกับกระถางแล้วกลมกลืนมากเลย สดชื่น
โอ้โหไอ้บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
สวยนะ
นี่มองแบบเห็นวัดอรุณตรงเป๊ะเลยฝั่งตรงข้ามอ่ะ อืม
เราต้องแบบเราต้องอยู่แล้วต้องนอนแบบเรียบร้อยเลยล่ะไม่ใช่แค่วิวข้างหน้าที่เป็นวัดอรุณนะ
อ่ะฮะ
วิวข้างหลังเราจ้ะเป็นวัดโพซึ่งตรงเลย
โอ้โห
คือแบบ location แบบ
ดีมาก
สุดอ่ะเขาเป็นแบบว่า boutique hotel ที่นำเอาอาคารเก่ามา renovate ใหม่ทำให้มันอยู่ในชุมชนอย่างกลมกลืนอ่ะ
อืม อือฮะ
ไม่ได้แบบว่าทำให้มันดูแตกต่างอะไรไปแต่ว่าการดูแลหรือว่าห้องพักเนี่ยการบริการเนี่ยก็คือถือว่าสวยเก๋เท่เลยทีเดียว
อืมอาคารเก่าแต่ว่า renovate ให้ออกมาดูเป็นแบบว่าย้อนยุคนะ
ใช่
รักษาความเป็นความเก่าแต่สะอาดสะอ้าน
ค่ะ สะอาดสะอ้านใช่ค่ะโหนี่นั่งอยู่ในห้องเนี่ยนั่งมองเนี่ยค่ะบรรยากาศเพลินมากเลยนี่ขนาดกลางวันนะเนี่ยพี่ดูดิ
อืม อื ม
แดดลงมาตรงนี้พอดีเดี๋ยวพระอาทิตย์ตกตรงนี้เป็นแบบโอ้โหมุมที่สวยงามมากอ่ะ
อ่าฮะแล้วก็อาคารที่นี่เนี่ยมีทั้งหมด5ชั้นด้วยกันนะ
ใช่แล้ว
แบ่งเป็นชั้นล่างนี่ก็เป็นห้องอาหารเนาะ
ใช่ East Side Story นะคะก็เป็นร้านอาหาร
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ขึ้นมาชั้น2ชั้น3ชั้น4เนี่ยโดยเฉพาะของเราเนี่ยชั้น4เนี่ยก็คือเป็นห้องพัก
อืม
มี9ห้องนั้นเอง
ค่ะเลขสวยเลยอะเลขมงคล
เลขสวย
แต่ละห้องก็มีชื่อ
ชื่อห้องแต่ละห้องเขาเป็นชื่อเมืองหลวงของแบบในของไทยอะ
อ่าฮะ
โบราณอะ
ทั้งในยุคอดีตแล้วก็ยุคปัจจุบัน
ใช่ใช
นะคะ
่
อย่างเช่นห้องนี้เรียกว่าห้องน่านใช่ไหมอืม
ห้องข้างนี่ห้องอู่ทอง
ห้องรัตนโกสินทร์ห้องสุโขทัย
คือแค่ชื่อห้องก็เท่
อืม ชอบนะอืม
แล้วก็ที่สำคัญข้างบนเรานี่ค่ะข้างบนเนี้ยคือเป็นEagle Nest
อือฮึ
เป็น rooftop bar
อืม
ที่บรรยากาศคือมองข้างหน้าเป็นพระปรางวัดอรุณมองข้างหลังคือตรงกันเลยอ่ะ
อ
ก็เป็นื
ม
วัดโพ
ถือว่าเป็นวิวที่ดีที่สุดเลยเนาะ
คือสวยใช่ค่ะใช
เออ่ โอ้โฮอยากจะให้ถึงกลางคืนเร็วๆจังเลยอยากเห็นวิวนั้น
เนี่ยนั่งรอนั่งรอนั่งรอพระอาทิตย์ตกตรงนี้เดี๋ยวดูนะพระอาทิตย์ตกปุ๊บนะโอ้โหแสงทอง
อา
ทาบมาเลยอ่ะ
แสง twilight มาตรงนี้อื้อฮือ
ใช่ใช่
ร่วมเดินทางโดยโรงแรมศาลาอรุณ
โอ้โหจากศาลาอรุณที่ห้องแบบโอ้โหสะดวกสบายมากเดินมานิดเดียวค่ะมาดินเนอร์กันที่นี่เลย
ค่ะ
The Deck by
อรุณเรสซิเดนซ์
ก็เรียกว่าที่นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่ชอบเป็นการส่วนตัวมากๆเพราะว่ามาห่ลายครั้งมากแล้วก็คือที่สำคัญดูบรรยากาศ
ใช ด้วยสถานที่ที่แบบดูอบอุ่น cozy มีความเป็น
ค่ะ ค่ะ
antique โอ้โฮวิวแบบนี้เนี่ยมันล้ำค่ามากๆเลยไม่มีที่ไหนเทียบได้เลยนะ
นอกจากอาหารรสชาติดีแล้วบรรยากาศนี่ส่งมากนะคะ
อือฮึ
มาดูอาหารดีกว่าค่ะคือตอนนี้สายตาเนี่ยไม่ได้แบบว่าอะไรละ จ้องอยู่ที่กุ้งอยู่ที่จานเนื้อจานโอ้โห
อะ จะบอกว่านอกจากสถานที่ดีอบอุ่นนะการบริการดี อาหารที่นี่เนี่ยอื้อฮือไม่เป็นสองรองใครเพราะว่าบางที่เนี่ยทุกอย่างเนี่ยเหมือนจะ perfect หมดแต่มาตายตอนจบตรงอาหารแต่ที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่าอาหารของเขาเนี่ย
คือครบอ่ะ
ก็อร่อยครบ
ครบรสใช่ไหม
ใช่อันนี้ก่อนแล้วกันนี่ๆๆๆเนื้อย่างจิ้มแจ่วแค่เห็นก็รู้แล้วไหมว่าอื้อฮือ
ค่ะพี่ อันนี้ เนื้ออะไรคะเนื้ออะไรคะ
ก็เนื้อวัวไงคะเป็นเนื้อวัวนำเข้านะคะแบบเอ
อ๋อ
อ
เฮ้ยนุ่มมากอ่ะนุ่มม้าก
โอ อย่าเพิ่งไอหยุดก่อนอย่าเพิ่ง
<laughs>
เดี๋ยวขอแนะนำอันนี้ก่อน
อ่ะ
นี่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 พล่าหอยหวาน
อ๋อมาเป็นคำๆเลย
อันนี้ก็เป็น signature ของที่นี่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าหอยหวานของเขาเนี่ยสดสั่งตรงจากฟาร์มที่ระยองนะคะ
อื
ซึ่งเป็นฟาร์มของน้องชายของ
ม
หุ้นส่วนโรงแรมนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยคุณภาพเป๊ะมาก
อ๋อ
อันนี้หอยหวานอบชีสนะคะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็พร่าแซลมอน
อือหืออันนี้คืออะไรคะพี่
นะคะ ค่ะ อันนี้คือ
ยำ
ยำยอดมะพร้าว
โอ้โห น่าทานมากเห็นบอกว่ามีอะไรอะไส้กรอก
ไส้กรอกอีสานจ้า
อ๋อ ส่วนสองท่านนี้เป็นใครคะ
ส่วนอันนี้ เส้นหมี่ขาวผัดขี้เมา
อืมมีน้องกุ้งมาสองตัว
มีน้องกุ้ง2ตัว
ส่วนตรงนี้ก็คือ
สปาเกตตี้ผัดขี้เมา
นี่พูดไปกลืนน้ำลายไปนะเนี่ยดีนะที่ปิดแมสอยู่
ไข่ดาวกรอบ
แล้วก็
อันนี้ยำ
ขาหมู
ขาหมู
โอ้โหเรียกว่าอาหารแซ่บๆทั้งนั้นเลยนะคะ คือมาคุณมาได้เลยนะที่นี่เนี่ยตั้งแต่ 11 โมง
อือหือ
จนถึง 4 ทุ่มคือในช่วงนี้นะถ้ายังไม่มีอะไรแบบนโยบายอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะคุณมาได้ตั้งแต่
อ่าฮะ ค่ะ
11 โมงจนถึง 4 ทุ่มขอแนะนำว่าคุณต้องโทรมาจองก่อนนะคะเพราะว่าถ้า walk in เข้ามาเนี่ยไม่ได้
เพราะว่าที่นั่งของเขาเต็มตลอดนะคะ
ดูบรรยากาศสิคะเห็นไหมเห็นไหม
ถึงแม้ว่าจะมีหลายชั้นก็ตามแต่ว่าเต็มทุกชั้นนะคะ
ใช่ ใช่แล้วถ้าอยากได้มุมแบบนี้เก๋ๆแบบเราก็บอกได้เลยนะ ชิมไหม
ชิมสิลองหอยหวานอบชีสแต่ว่าก็ใส่ผักโขมด้วยนะคะ
เป็นไงคะ
อร่อยเหมือนเดิม
อันนี้เครื่องดื่มสีสันสวยงามไหม
สวยงามมาก
แบบนี้คือ Beach Bottom
อืม
ซึ่งอร่อยมากมันเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆนะสดชื่นสดชื่นส่วนอันนี้
อืม ฟุตพัน ก็สีสันก็สวยงามเหมือนกัน
ค่ะคือนอกจากเครื่องดื่มสวยๆแล้วเนี่ยขนมที่นี่ก็อร่อยมาก
ใช่ signature ของเขาก็คือ
พานาคอตต้า
พานาคอตต้าสามสี ต้องกินให้ครบทุกสีนะแล้วก็อีกอันนึงพิเศษมากๆเลยลอดช่องในลูกมะพร้าว ไม่มีน้ำกะทิถ้าใครกลัวอ้วนไม่อยากกินน้ำกะทิอะไรเงี้ย
คือ โอ้โหแล้วนี่ถ้าอิ่มแล้วนะคะจริงๆข้างบนเนี้ยก็อยากจะแนะนำมากๆเลยนะดูหน้าตาดูกระดิกกระดามาก
บลิงขึ้นมาเลย
อมอรซ่า
อ
เป็
ื
น rooftop bar นะคะข้างบนเนี่ยก็คือบรรยากาศดีมาก
ม อือหือ
ก็มีเครื่องดื่มหลากหลายที่บริการคุณจะมารับประทานก่อนก็ได้
อืม
เป็นเหมือนแบบเป็นเรียกน้ำย่อยก็ได้แล้วค่อยลงมาทานดินเนอร์หรือว่าดินเนอร์เสร็จจะขึ้นไปต่อข้างบนก็ได้อันนี้ก็ขอแนะนำเลย
อ่าฮะ อ่ะ อ่า อือหือ
บรรยากาศดีเลยทีเดียว
สำหรับเราเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อเนาะ
แน่นอนค่ะ
อ่า
ก็วันนี้นะคะทั้งวันตั้งแต่เช้าเย็นๆเนี่ยเจอพี่แอลนะก็ต้องอิ่มอร่อยแล้วก็มีเนื้อหาสาระมากมายเลยทีเดียวเวลาเราไปเที่ยวด้วยกัน
อืม สาระในการกินทั้งนั้น
<laughs> ก็เรียกว่าขึ้นรถลงเรือนะคะแล้วก็
อือหือ
การรับประทานอาหารเนี่ยคือมากับหมูหวานนี่มันต้องไม่ธรรมดา
อืม
ยังไงฝากติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ IE Channel ค่ะทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram นะคะฝากด้วยแล้วกันค่ะและที่สำคัญก็ต้องขอบคุณ
เมืองไทยประกันชีวิต
วันนี้พี่แอลใส่มานี่สีชมพูเลยทีเดียวนะคะ
นะ
เดินทางไปกับเราทุกที่เลยเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ
อือหือ
และครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามค่ะเราจะออกเดินทางไปหาเรื่องราวดีๆมีสาระแล้วก็ไม่มีสาระนะ <laughs> แต่มีเรื่องแน่นอนเรื่องว้าวๆแน่นอนมานำเสนอให้คุณได้ชมกันแต่วันนี้เดี๋ยวเรารับประทานกันก่อนเลยค่ะพี่แอลเชิญค่ะ
ค่ะ
เอาไหนต่อฮะเจอ
จัดเลยนะคะ พร่าค่ะ
โอ
พร่าหอยหวานดิฉันยังค้งอยู่กับหอยนะคะ
ความเจริญอำนาจบารมีความสำเร็จแล้วก็มั่นคงอยู่ที่จังหวัดนี้อำนาจเจริญ
ถ้าพุทธศาสนิกชนมากราบพระเราแล้วนะครับ ก็คือ พระตัวแทนแห่งความสำเร็จ
ถ้ามีเวลาขอให้มานั่งสมาธิได้สัก10 นาที20 นาทีนะคะวัดสี่แยกแสงเพชรนะคะขอความเจริญรุ่งเรืองกันกับพระเจ้าใหญ่กันดีกว่าค่ะ